ผมอาจารย์เพลิน เชิญครับเชิญ เชิญมารู้จัก วิชาอาคมผมเก่งยิ่งนัก เป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่าง หมีม้าลาช้างค่างลิงสิงโต
ขอโทษครับ ท่านคืออาจารย์เพิงพรมแรง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางสักเสกเลขยันต์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว มีธุระอะไรเหรอตี๋ฮะ
คือผมต้องการสักมังกือ
มีแต่มังกร
ครับ มังกรเจ็ดหัว ลีตัวใหญ่ๆ หางยาวๆ มีหนวก มีเขา มีเท้า มีนิ้ว มีเล็บ และคาบแก้วรวย ทางอาจารย์สักได้หรือเปล่าครับ
จะให้เอาทั้งหมดเลยเหรอ
ครับ ครับ อาจารย์
ได้สิ เอา นอนลง อั๊วจะทำพิธีสักให้เดี๋ยวนี้แหละ ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์ขลัง วัตตะมะทัง ปะกาเสนโต อันตัวกูคือมังกรายโย นั่งยองโยแล้วลงเข็มมนต์ เพียง